สวัสดีครับพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องของผมนะครับ วันนี้ผมม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกก็กลับมาพบกับพี่ๆในช่วงของวัตถุมงคลนะครับ ด้านหน้านี้เป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อเชิญบุญยสิรินะครับ แห่งวัดโคกทอง จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ซึ่งหลวงพ่อเชิญนี้ท่านถือได้ว่าเป็นพระเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงนะครับ และเป็นลูกศิษย์จะบอกว่าเป็นผู้ที่รู้ที่เห็นที่ทันนะครับ หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติเลยก็ว่าได้ แต่ว่าเป็นการทันในรูปแบบของท่านในช่วงระยะเวลาของท่านเป็นเณรนะครับ ประวัติโดยย่อของท่านนะครับ ถ้าใครอยากจะศึกษาประวัติของหลวงพ่อเนี่ย ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ในรายการในช่อง YouTube ของเปิดบันทึกตำนานนะครับ รายการเปิดบันทึกตำนานท่านจะเล่าไว้อย่างชัดเจนประวัติของท่านนะครับ เป็นศิษย์ของหลวงพ่อเพิ่มวัดโคกทองนะครับ ซึ่งหลวงพ่อเพิ่มนั้นท่านก็เป็นสหธรรมิกกับหลวงพ่อปานวัดบางนมโค และมีหลายครั้งต่อหลายครั้งที่หลวงพ่อปานนั้นท่านก็ได้มาพำนักนะครับ มาจำวัดอยู่ที่วัดโคกทอง และหลวงพ่อเชิญนั้นก็ได้ปฏิบัติรับใช้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ และได้เคยพายเรือไปส่งหลวงพ่อปานก็หลายครั้งนะครับ และมีครั้งหนึ่งที่หลวงพ่อเพิ่มนั้นท่านได้ไปซื้อซุงนะครับ ก็ได้ผ่านวัดของหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติ และได้เคยเข้าไปกราบหลวงพ่อกลั่นและได้ฝากตัวเป็นศิษย์ด้วยเมื่อครั้งตั้งแต่ท่านยังเป็นเณรอยู่นะครับ ถือได้ว่าเป็นพระเกจิคณาจารย์ที่ มีชื่อเสียงและก็คือได้รู้ได้เห็นถึงยุคของพ่อแม่ครูบาอาจารย์จริงๆนะครับ หลวงพ่อเชิญวัดโคกทอง ผมเคยเล่าประวัติท่านไว้แล้ว แล้วก็วัตถุมงคลที่มีชื่อเสียงก็คือพ้องตามชื่อวัดเลยก็คือทองโคกทอง นั่นก็คือพระสมเด็จตะกรุดทองคำนะครับ วันนี้ได้มาใหม่นะครับ ได้มาใหม่เป็นพระสมเด็จตะกรุดทองคำอันนี้เป็นพิมพ์ปกโพของหลวงพ่อเชิญแห่งวัดโคกทองนะครับ เนี่ยฮะอันนี้เป็นพิมพ์ปกโพนะครับ ตะกรุดทองคำแท้นะครับ ตะกรุดทองคำแท้สร้างฉลองอายุ 84 ปีนะครับ ด้านหลังนี้เป็นยันเกราะเพชร ยันเกราะเพชรนี้ ว่ากันว่าท่านได้ไปร่ำเรียนวิชามาจากหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับยันเกราะเพชรตรงนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ ตะกรุดทองคำมาพร้อมกล่องเลยนะครับ อันนี้คือมาพร้อมกล่อง สมเด็จปกโพนะครับ ตะกรุดทองคำหลวงพ่อเชิญวัดโคกทองนะครับ นี่ครับ ตะกรุดทองคำนะครับ ได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกจากหลวงพ่อเชิญวัดโคกทอง นี่ครับ เป็นพระที่มีความสวยงามนะครับ ดูครับ ขนาดก็พอดีนะครับ กระทัดรัดไม่ใหญ่มากนะครับเนี่ยรายละเอียดนั้นดูง่ายมากนะครับ เป็นพระที่ไม่มีย่าน่าจะยังไม่มีพระเกนะครับ ดูได้ง่ายมากนะครับ เล่นเช่าหากันได้สบายๆเลยนะครับ ยังไม่มีเกนะครับ นี่ฮะ พระชุดนี้จะมีแบบเป็นเหรียญหล่อด้วยนะครับ เป็นเหรียญหล่อด้วย แต่ว่าที่บรรจุตะกรุดทองคำนี้จะมีเฉพาะ เนื้อผงพุทธคุณนะครับ นี่ฮะ อย่าลืมนะครับ ถ้าสนใจก็ 064 774 4808 เป็นเบอร์โทรของผม แล้วก็เป็น ID Line ด้วยนะครับ แอดไลน์กันเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับมาสอบถามมา สอบถามขอดูพระเนี่ยได้เหมือนกันนะครับ ได้เหมือนกันนะครับ และนี่เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นรูปเหมือนของหลวงพ่อเชิญนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ รับประกันเนื้อเงินนะครับ รูปเหมือนของหลวงพ่อเชิญวัดโคกทองเป็นเนื้อเงินนะครับ ขนาด เด็กก็ห้อยได้ผู้หญิงก็ห้อยได้นะครับ เพราะว่าขนาดไม่ใหญ่มากเลี่ยมขึ้นคอแล้วนะครับ ถือได้ว่าไม่ใหญ่เกินไปนะครับ สามารถห้อยได้เลยนะครับนี่ฮะ จะกล่าวกันเลยว่าท่านก็ถือได้ว่าเป็น ลูกศิษย์ของหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติเลยก็ว่าได้ ว่ากันว่าเมื่อทุกครั้งที่ท่านได้ติดตามหลวงพ่อเพิ่ม ที่เป็นอาจารย์ของท่าน และเป็นเจ้าอาวาสวัดโคกทองก่อนหน้าที่ท่านจะได้มาครองตำแหน่งนะครับ ก็ได้วิชาจากหลวงพ่อกลั่นมาบางประการนะครับ อันนี้กล่าวไว้อย่างชัดเจนที่รายการเปิดบันทึกตำนานนะครับ สามารถย้อนกลับไปชมประวัติได้นะครับ ดูครับ เหมือนหลวงปู่มากนะครับ เนี่ยอันนี้เป็นรูปหล่อเนื้อเงินนะครับ รูปหล่อเนื้อเงิน มาพร้อมกล่องเลยนะครับ นี่ครับมาพร้อมกล่องเลยนะครับ พร้อมกล่องเลยนะครับ รูปหล่อเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินของหลวงพ่อเชิญวัดโคกทองนะครับ รูปหล่อนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ สวยงามนะครับ นี่ครับ มาพร้อมกล่องนะครับ อันนี้ก็สมเด็จปกโพนะครับ นี่ครับ อย่าลืมนะครับ หากสนใจก็ 064 774 4808 เป็นเบอร์โทรของผมนะครับ แอดไลน์กันเข้ามาก็ได้นะครับ อันนี้เป็นสมเด็จข้างนะนะครับยันนะเนาะยันนะก็บรรจุตะกรุดทองคำเช่นเดียวกันนะครับ บรรจุตะกรุดทองคำเช่นเดียวกันนะครับนี่ฮะ สวยงามนะครับ มาพร้อมกล่องเลยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้เราพบกันเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ